สวัสดีครับมิกบรมวุฒิเองครับพอดีว่า มิกเชื่อว่าทุกคนต้องเจอปัญหาเดียวกับมิกนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้ามีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่นเสื้อผ้าเราสะอาดไหมไม่สะอาดหรือเปล่า และหลายๆคนก็จะรู้นะครับว่าจริงๆแล้วชีวิตมิกคือมิกเป็นคนที่ต้องซักผ้าให้ในบ้านของเราโดยเฉพาะลูกๆก็ในเมื่อที่ภรรยาไม่ทำเราก็ต้องเป็นคนทำครับผมดังนั้นเนี่ยมิกเจอประสบการณ์เองมากับตัวเลยชัดๆเลยคือว่าบางที ผงซักฟอกที่อยู่ในตลาดเนี่ย ทุกวันนี้บางอันมันไม่ตอบโจทย์ความต้องการของมิกตั้งแต่หนึ่งเลยคือกลิ่น
โอ๊ย ฮะ ขนาดซักแล้วเนี่ย
สองคือปัญหาคราบที่มันยังจะมีแบบบางอย่างที่เวลาเราไปถ่ายละครบางที location ที่เราไปมันมีดินมีอะไรที่มันเปื้อนเสื้อผ้าของเราเองอย่างเงี้ยครับ
จะบ่นอะไรนักหนาก็ซักอยู่นี่ไงอีเมียนี่
อันนั้นคือ ปัญหาแรกๆพอแก้ได้แต่พอมามีลูกอันนี้แหละคือปัญหาใหญ่คือสิ่งที่ลูกเล่นสิ่งที่ลูกใช้ไม่ว่าจะเป็นสีหนักๆเลยนะครับสีช็อกโกแลตเอยอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งหนึ่งที่ มันเป็นปัญหาของคนซักผ้าซึ่งมิกอาจจะมาในนามของคำว่าพ่อบ้านที่ทำงานบ้านแต่ว่ามิกเชื่อว่าแม่บ้านทุกคนที่ดูมิกอยู่ตอนนี้ก็คงจะเจอปัญหาเดียวกับมิกดังนั้นน่าจะเข้าใจในสิ่งที่มิกพยายามจะสื่อสารคือว่าเวลาที่เราอยากจะซักผ้าให้คนที่เรารักเนี่ยก็คือ สามีภรรยาหรือลูกๆเนี่ยครับแล้วถ้าเกิดเสื้อผ้าของเรามันหมองอ่ะหรือว่ามันซักคราบไม่ออกลองนึกภาพดีๆสมมุติว่าเป็นเสื้อที่เรารักมาก เสื้อราคาแพงแต่ว่าไปเจอคราบอะไรก็ตามยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราเลือดไหลนะครับไวน์อันเนี้ยตัวดีเลย โดยเฉพาะช็อกโกแลตหรืออะไรก็ตามเนี่ยบางที ซักไม่ออกแล้วมันเสียดายเสื้อผ้ามากในเมื่อที่บางทีอาจจะไม่ใช่ไม่มีรุ่นนี้แล้วในตลาดอย่างเงี้ย มันเป็นจุดหนึ่งที่มิกพยายามศึกษามานานมากว่าเฮ้ย มันต้องมีทางแก้ได้สิทำไมมันจะแก้ไม่ได้ล่ะในเมื่อที่ผ้าเคยสะอาดและถ้าเกิดเราเอาอะไรก็ตามไปทำให้ผ้าอันนั้นที่เรารักมากเปื้อน มันเกิดขึ้นได้มันก็ต้องเอาออกได้มันก็เป็นที่มาที่ไปครับว่าทำไมมิกถึงร่วมลงทุนแล้วก็เกิด Pure ขึ้นมาพอเราได้เจอเราเอา เรียกว่าผงซักฟอกหลายๆแบรนด์ทุกๆแบรนด์เลยดีกว่าของต่างประเทศมาศึกษาก็ตามมาแกะสูตรแล้วมันเหมือนมันยังไม่ตอบโจทย์เราก็จริงเราก็เลยเริ่มวิจัยเพื่อที่จะ เอาให้มันตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการในทุกๆบ้านและโดยเฉพาะเวลามิกมีลูกยิ่งต้องปลอดภัยสำหรับลูกดังนั้นนี่แหละครับคือที่มาที่ไปว่าทำไม คนอย่างมิกซึ่งเป็นพ่อบ้านและมิกก็เชื่อว่าแม่บ้านทุกคนจะเข้าใจมิกคืออยากมีผงซักฟอกที่ตอบได้ทุกโจทย์ทั้งความปลอดภัยและที่สำคัญที่สุดเลยคือต้องสะอาดและเอาทุกคราบออกครับผม